สวัสดีครับพบกับผมชิวนนท์ในช่วงคนละไม้คนละมือ และตอนนี้ครับเราลงมาพื้นที่ที่จังหวัดนครนายกเพื่อมาติดตาม การทำงานของสมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย ซึ่งวันนี้เขาจัดกิจกรรมนะครับ โครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่าย การให้ความช่วยเหลือคนพิการทางจิต ตามแนวทางปฏิบัติงานด้านสุขภาพจิต ตามพระราชบัญญัติสุขภาพจิต พุทธศักราช 2551 เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันครับ ว่ากิจกรรมดีๆในวันนี้จะทำอะไรอย่างไรเพื่อสังคมไทยไปกันครับ และตอนนี้ครับเราได้รับเกียรติอย่างสูงจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ที่วันนี้เราอยากจะฟังความรู้สึกในการเข้ารับการอบรมร่วมกับสมาคม เพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทยครับ ท่านอยู่กับเราที่นี่ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกสัตวัฒน์บุญสุระ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรป่าโมกจังหวัดอ่างทองครับส่วนน้อยนะครับที่ตำรวจจะรู้เรื่องเกี่ยวกับพรบทางนี้นะครับเกี่ยวกับการปฏิบัติกับคนที่บกพร่องทางจิตไม่ว่าจะเป็นน้องๆซึมเศร้าหรือว่าคลุ้มคลั่งจากการใช้ยาหรือมีปัญหาทางบ้านตำรวจเนี่ยน้อยคนที่จะรู้เรื่องเกี่ยวกับแบบนี้เกี่ยวกับการจับแล้วแจ้งแล้วนำส่งอย่างไรไปไหนปฏิบัติอย่างไรส่วนผู้ปกครองคนดูแลนะครับก็ยังบางครั้งขาดความเข้าอกเข้าใจของน้องๆที่มีประสบเป็นผู้ป่วยเรียกผู้ป่วยแล้วกันนะครับผู้ป่วยแบบนี้ครับ
ครับ ครับ
ซึ่ง ผมได้ความรู้วันนี้ผมจะนำไปถ่ายทอดในหมู่บ้านต่างๆพอดีผมเป็น ตำรวจชุมชนด้วยนะครับจะนำไปบอกเวลาประชุมผู้ใหญ่บ้านก็จะนำสิ่งนี้แหละครับว่าสิ่งที่ถ้าเกิดปุ๊บใครพบเห็นผู้ป่วยแบบนี้ควรแจ้งใครแจ้งใครปฏิบัติอย่างไรซึ่งจะลดการสูญเสียได้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับผมพันตำรวจโทเจษฎาพานิชวงศ์ครับรองผู้กำกับการสอบสวนสถานีตำรวจภูธรด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับได้รับความรู้นะครับ แล้วก็จะได้รับการฝึกฝนทักษะเกี่ยวกับการ เผชิญภาวะวิกฤตนะครับของ ผู้ที่มีสภาวะทางจิตนะครับ ก็จะได้นำความรู้ที่ได้ไปช่วยเหลือสังคมแล้วก็ช่วยเหลือ แก้ปัญหาให้ชาวบ้านที่ เกิดจากบุคคลคลุ้มคลั่งหรือมีสภาวะทางจิต
ท่านอยากจะฝากหน่วยงานไหนอย่างไรบ้างครับ หรือภาคเอกชนที่จะมาร่วมกันบูรณาการเพื่อช่วยเหลือ กลุ่มผู้ที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือ
ก็ขอฝากไว้ที่หน่วยงานทางด้าน การรักษาดูแลผู้ป่วยนะครับ คืออย่างที่ผมกล่าวไว้ข้างต้นก็คือว่าถ้ามันมีเคสที่ อาละวาดแล้วเนี่ยอยากให้พิจารณารับตัวไว้รักษาอย่างน้อยก็ให้เขา ได้เรียกคืนสติตัวเองคืนมาก่อนที่จะส่งกลับมาที่บ้านเพราะไม่งั้นกลับมาก็จะเกิดเป็นปัญหาที่ไม่จบอาจจะเป็นปัญหาที่ร้ายแรงกว่าการทะเลาะวิวาทธรรมดาและอาจจะเป็นการ พ่อจะตัดสินใจเอาปืนยิงลูกก็ได้นะเหมือนในหลายๆข่าวที่เคยปรากฏมา
ครับ
พันตำรวจตรีประสานฉิมพีนะครับสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเวียงเก่านะครับซึ่งขณะนี้ได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่นครับ
ปัญหาและอุปสรรคส่วนใหญ่บางทีเราเจอเคสเนี่ย คนที่เกิดอาการคลุ้มคลั่งอย่างเช่นอาจจะเกิดจากสารเสพติดก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นผู้ป่วยทางจิตเนี่ยเราจะต้องช่วยเหลือเขาอย่างไรครับผม
ในพื้นที่สภ.เมืองขอนแก่นนะครับ ก็มีอยู่ ผู้มีสุขภาพทางจิตนะครับมีอยู่2กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือกลุ่มหนึ่งเกิดจากการใช้สารเสพติดนะครับแล้วก็เลิกแล้วแล้วก็
ครับ อืม
มีผลต่อสมองนะครับกลุ่มที่2ก็คือเป็นบุคคลวิกลจริตที
ครับ อืม่
เป็นมาตั้งแต่กำเนิดนะครับแล้วก็เล่ร่อนออกมานะครับออกจากบ้านนะครับในส่วนของปัญหาอุปสรรคที่
อือฮึ
พบเจอในพื้นที่นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานซึ่งวันนี้ก็ถือเป็นวันดีนะครับซึ่งแต่ละหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะครับได้มารับรู้เรื่องของพรบฉบับใหม่นี้ครับฉบับที่2นะครับ
อืม
2562นี้นะครับซึ่งเป็นแนวทางการปฏิบัติได้อย่างดีนะครับในเรื่องของการติดต่อประสานงานได้นำความรู้นะครับแล้วก็ไปถ่ายทอดให้กับ
ครับ
หน่วยงานในองค์กรนะครับแล้วก็บุคลากรอื่นๆนะครับให้ปฏิบัติในทางเดียวกันแล้วก็เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ป่วยทางจิตทุกคนครับ
ร้อยตำรวจตรีปฏิภาณทั้งสุขนะครับก็ตำแหน่งผมเนี่ยเป็นรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลภาษีเจริญนะครับแต่ผมปฏิบัติหน้าที่นะครับในตำแหน่งตำรวจชุมชนสัมพันธ์
ท่านมีความคิดเห็นและได้รับอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างครับผม
การปฏิบัติงานเนี่ยของผมเป็นตำรวจมาตั้งแต่ปี 35 36 จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เราจะรู้กับเรื่องการป้องกันปราบปรามซะส่วนใหญ่นะครับซึ่งเราไม่ได้เข้าถึงเรื่องพรบเกี่ยวกับสุขภาพจิตตัวนี้นะครับส่วนมากเราก็จะเจอเคสที่ว่า
ครับ
พบคนบ้า
อืม
พบคนเล่ร่อน
ครับ
หรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งสมัยก่อนนั้นจะมีการรณรงค์ที่ต้องนำพาไปสู่การรักษาหรือส่งกรมประชาสงเคราะห์อะไรต่างๆนะครับซึ่งตรงนั้นผมยังไม่ได้เข้าใจถึงตัวเนี้ย
ครับ อืม
ไอ้เรื่องที่การมีพรบตัวเนี้ยจนมาวันเนี้ย เราเริ่มเข้าใจแล้วเกี่ยวกับเรื่องพรบสุขภาพจิต
อืม
2551 และก็ฉบับแก้ไขนะครับ2562เนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับว่าภูมิใจครับที่ได้มาตัวนี้ฝากถึงตรงนี้ว่าอยากให้มีการประสานงานระหว่าง โรงพยาบาลสาธารณสุขและตำรวจหรือมูลนิธิ ที่จดทะเบียนถูกต้องนะ
ครับผม
ครับเพราะว่าจดทะเบียนถูกต้องเนี่ยเวลาทำงานเราจะได้รู้ว่าเขามีผู้รับผิดชอบโดยตรงยังไงนะครับเนาะแล้วก็ประชาชนที่เป็นเครือข่าย
อืม ครับ
นะครับเราจะได้ทำงานกันแบบไร้รอยต่อนะครับผม
อืม
ผมเองก็เคยมีประสบการณ์นะครับปฏิบัติงานในฐานะพนักงานสอบสวนนะครับอยู่ในเขตพื้นที่
อืม
ต่างอำเภอนะครับในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะครับก่อนที่จะเข้ารับการอบรมนะครับ
ครับ
เราเองอาจจะไม่มีความ รับรู้นะครับถึงสภาพจิตใจของ ผู้ที่มีปัญหาทางด้านจิตใจนะครับ เมื่อมีการอบรมในครั้งนี้แล้วนะครับ ก็จะทำให้เรารู้นะครับว่า พื้นฐานของ ผู้ที่มีความผิดปกติทางจิตนะครับ ในการที่เขาจะคลุ้มคลั่ง ทำลายคนรอบข้างหรือทรัพย์สิน หรือแม้กระทั่ง อาจจะเป็นภัยต่อผู้ปฏิบัติหน้าที่ในการ เข้าไประงับเหตุก็ดีนะครับ อันนี้ เมื่อมาอบรมแล้วก็ทำให้ ได้รับรู้ถึงแนวทางในการ เจรจานะครับ เพื่อให้เขา ระงับหรือว่าลดการคลุ้มคลั่ง
ครับ
อันนี้ก็เป็นแนวทางที่ดีนะครับ
ผมพันตำรวจเอกไพฑูรย์ทองฉายเป็นผู้กำกับการฝ่ายอำนวยการของภูธรจังหวัดกระบี่ครับก็วันนี้ที่มาที่นี่ก็สมัครใจมาอบรมนะครับ
สำหรับกิจกรรมในวันนี้ครับท่านผู้กำกับมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับที่ได้เข้ารับการร่วมอบรมที่จะช่วยเหลือผู้บกพร่องทางจิตในวันนี้ครับ
ก็คิดว่าการอบรมนี้มีประโยชน์มากที่สุดครับ เพราะว่าเป็น สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้มีเยอะครับแล้วก็ผู้ที่มาอบรมก็จะ ตรงตามจุดครับความรู้ที่ได้ รับการอบรมจะได้รู้ขั้นตอนการปฏิบัติในแต่ละขั้นตอนเริ่มตั้งแต่ ได้รับแจ้งได้พบการกระทำพบผู้ป่วยที่มีปัญหาเนี่ยสามารถนำขั้นตอนที่ได้รับการอบรมจากอาจารย์วลีหรืออาจารย์ทางฝ่ายกรมสุขภาพจิตเนี่ยจะนำไปใช้ประยุกต์ใช้ได้ผลดีมากครับ
กับผมพันตำรวจโทอาภากรแก้วจรัสนะครับจากสถานีตำรวจภูธร ดงละครจังหวัดนครนายกครับ
แล้วหลังจากท่านได้เข้ารับการฝึกอบรมได้รับฟังการบรรยายจากกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยท่านคิดเห็นอย่างไรที่จะนำกลับไปเป็นยุทธวิธีในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับผม
ครับประเด็นที่เข้าไปปฏิบัติงานเกี่ยวกับผู้ป่วยทางจิตเวชเนี่ย มีอยู่2กรณี กรณีหนึ่งคือว่าถ้าเราได้รับแจ้งเหตุ แล้วเนี่ย เป้าหมายในการเข้าไปทำงานเนี่ยซึ่งเป็นผู้ป่วยเนี่ย เราแยกเป็น2กรณีกรณีที่1คือ ผู้ป่วยจิตเวชโดยคลุ้มคลั่งโดยไม่มีอาวุธ อันที่2มีอาวุธ
ครับ
ประเด็น มีอาวุธกับไม่มีอาวุธเนี่ยการทำงานตามแนวคิดยังไม่ได้อบรมนะครับมันมีการ ทำงานที่แตกต่างกัน ตัวผมได้รับการอบรมเนี่ย มันก็จะมีความรู้เพิ่มมากขึ้น เช่น นะครับเราจะรู้ว่าในการที่จะเข้าไประงับเหตุเนี่ย เราสามารถที่จะแยกแยะ ได้ว่าผู้ป่วยทางจิตเวชเนี่ยอย่างที่ผมบอกเรียนตอนต้นว่ามีอาวุธกับไม่มีอาวุธ
ครับ
การคุ้มคลั่งเนี่ยทำยังไงถึงจะระงับเหตุได้ นะครับโดยมีขั้นตอน ในการเจรจาต่อรอง
ครับ
และจะทำให้เหตุนั้นระงับไป การเรียนรู้ทางจิตวิทยาและขั้นตอนต่างๆการเจรจาขั้นที่1ขั้นที่2นะครับ
อืม
มีทีมเวิร์กต่างๆขึ้นก็ได้จากการอบรมครับ
ครับสวัสดีครับกับผมนายบุญเลิศบุญทีครับ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะครับจากโรงพยาบาลจิตเวชนครราชสีมาราชนครินทร์ครับประสบการณ์ที่ทำงานมาร่วมเกือบ 20 ปีนะครับ
ครับ
ในสายของสุขภาพจิตนะครับซึ่ง เท่าที่พบมาเนี่ยปัญหาของ ผู้พิการทางจิตหรือว่าที่เจ็บป่วยทางจิตเนี่ยครับ ก็ยังขาดโอกาสทางสังคมอยู่บ้างนะครับ
อืม
โดย ถือเป็นกลุ่มเปราะบางกลุ่มหนึ่งเลยแหละนะครับ ซึ่งเมื่อเกิด เหตุการณ์วิกฤตเนี่ยซึ่งโครงการนี้ ก่อนที่เราจะเข้ามาเราเห็นกลุ่มเป้าหมายแล้ว ว่ามีสาธารณสุขมีนอกสาธารณสุขแล้วก็มีทั้งตำรวจ
อืม
ซึ่งเป็นกลุ่มที่ เครือข่ายที่สำคัญของเราเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดเหตุต่างๆเนี่ยกลุ่มนี้แหละที่จะช่วยเราก่อนได้เลยอันดับแรกนะครับก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลเนี่ย ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างมากนะครับ โดยเฉพาะพรบสุขภาพจิตเนี่ย นะครับ ทำให้เราเนี่ยเข้าใจว่า นอกเครือข่ายเราเนี่ย ยังมี ความเข้าใจที่ยังไม่หมดเกี่ยวกับตัวพรบตัวนี้นะครับ
อืม
แล้วก็หลังจากได้เข้าการรับฟังแล้วเนี่ย หลายๆท่าน ได้สอบถาม เกี่ยวกับตัวพรบตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าใจมากขึ้นแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันแล้วก็ มีการฝึกอบรมร่วมกันวันนี้นะครับซึ่งหลังจากกลับไปแล้วเนี่ย ผม คาดหวังว่านะครับว่าการทำงานร่วมกับนอกเครือข่ายสาธารณสุขเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็ ไร้รอยต่อมากขึ้นครับ
สิ่งสำคัญเลยครับแน่นอนครับวันนี้ กิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นจะไม่กล่าวขอบคุณไม่ได้นั่นคือกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการที่ได้ให้งบประมาณในการจัดฝึกอบรมโครงการช่วยเหลือ ผู้ที่บกพร่องทางจิตนะครับซึ่งวันนี้ก็มีทุกภาคส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่จิตอาสาฝ่ายปกครองและบุคลากรทางการแพทย์ที่จะมาร่วมการบูรณาการที่จะช่วยเหลือและปกป้อง สุขภาพชีวิตสุขภาพจิตของพวกเราคนพิการ ทางจิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสำหรับวันนี้ผมชีวานนท์คนละไม้คนละมือสวัสดีครับ